องด้วย ร้องผิดท่อนด้วยได้ยิน ไหนท่อนโซโล่โว้ เอาล่ะเพลงนี้แหละมา
เพลงนี้แหละ
ตอนนี้ช่วยกันร้องตามร้องให้ถูกนะ
ขอเชิญทุกท่านเข้ามาฟังเพลงของ
อยากรู้ว่าเร็วกว่าขนาดไหน เชิญเข้ามาฟังเพลงกันก่อนได้นะครับ แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมอยากบอกนะ แต่กลัวกล้าทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม พร้อมกัน รู้ไหมใน วันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกนะ แต่กลัวกล้าทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ตอนนี้แหละถ้ามีคนร้องผิดรู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมื เก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวก็ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับ โอ้ ผมประทับใจเครื่องเสียงที่นี่มากเลยพี่
ทำไมอ่ะ
เสียงมันชัดเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยว ดีใจมากเลยนัทเรียกกูว่าพี่
<laughs>
ตั้งแต่เกิดมาในวงการบันเทิงไม่มีใครเรียกพี่เลย
ไม่มีเลย
เรียกปู่ตลอด โอ้วันนี้เรียกกูพี่ กูกลับไปนอนไม่หลับครับ
จะดีไหมเนี่ยโหหลับนอนไม่หลับเลยเหรอเนี่ย
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
ครับ
เอ้าใครยังไม่ถ่ายภาพกับนัทบ้าง หรืออยากจะฟังเพลงอีกอ้าว
ท่อนหลัง อีกแล้ว
มาแฟนคลับของนัททิวไผ่งามเข้ามาข้างในครับไม่ว่ากัน เราสบายสบายใต้ถุนตึกนี่
ร้อนหรือเปล่าตรงนั้น
เอาอยากจะฟังเพลงอะไรขอมาเลยครับ เอาเพลงสังทองเหรอ
โอ้
มันจะร้องได้ไหมเนี่ย ถ้าสังทองต้องปู่ไหวร้องเพราะหน้ากับสังทองไม่ต่างกันไง คุณนอนไม่หลับอีก2 อาทิตย์
อะไรยังปลอดภัย เอา request มา request มา
request มาอ่ะอยากจะฟังเพลงอะไรบอกมา
เด่นไงเด่น request มาได้เลยครับ ฮะ อาบน้ำจะมีไหมเนี่ยในนี้
อาจจะถ่ายภาพเชิญเลยครับ มาข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลยไม่ต้องเกรงใจถ่ายจะถ่ายคู่ด้วยประกบคู่ด้วยเชิญนะฮะท่านที่เคารพครับที่มาแล้วอยากจะถ่ายภาพกับคุณ Natthew ไผ่งาม ตัวต่อตัวหรือเป็นกลุ่มเป็นคณะอยากจะฟังเพลงอะไรของ Natthew ไผ่งามขอมาได้เมื่อกี้เพลงแรกผ่านไปแล้ว
นี่
ขอวันนี้เพื่อเธอ มีมาว่าชื่อเพลงนี้เปล่า